ชอบกรอบแล้ว กูวิ่งหนีไอ้อูละ
จบตอนนี้พี่ออกไปแบนอูเลย
จะเอาปะล่ะ
นี่กูไม่ได้กลัวมึงนะที่วิ่งหนีอ่ะคือไปตั้งหลักเว้ย
ไม่ไหวแล้วครับ ผมจะเปิดโหมดเอาจริงละ ไม่ไหวละ
หมายถึงจบเกมเนี่ยพี่อะต้องไปแบนแล้ว
แบนไออูดิ
แบนไอ้อูเลย
ไม่ใช่อูใช่ไงพี่ต้องออกไปแบนแล้วผมทนไม่ไหวแล้ว
ชิบหาย
ผมทนไม่ไหวเหมือนกัน
<laughs> โอ้โดนไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ย ถ้ามึงจะดักอ่ะมึงก็ดักแบบมีคอนเทนต์เป็นเปล่า ดักแบบวิ่งมาแบบโยนของให้อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าดักแบบมีคอนเทนต์ไม่ใช่ว่าดักยิงกันอย่างนี้ผี
เออดักยิงอย่างนี้มันเขาเรียกว่า toxic
มันเคยเรียกว่าโอ้เห็นแก่ตัวว่ะ โถเอ้ย
โอ้แย่ว่ะแย่แย่ว่ะ
แย่ว่ะโถเอ้ยโรงเรียนไหนสอนมึงวะสัตว์เขาสอนหรือเปล่าเรื่องมารยาทอ่ะเขาสอนเปล่า โถเอ้ยพ่อแม่มึงอะสอนบ้างไหมมารยาทในการเล่นเกมในการเข้าสังคมอ่ะฮะ
เอาแล้ว เอาแล
อ๋อ้
วโดนแล้วโดนแล้ว
มาดิ ไอสารยำเอ้ยไม่มีใครสอนมึงเหรอ
โดนไปหนึ่ง EA วะ
โธ
อูขึ้นบ้านมานี่ไหม
่ ไอ้ฟาด
โอ้ย
โธ่
เจ็บจังวะ
ถ้าไม่มีใครสอนอ่ะมานี่กูสอนให้เรื่องมารยาทอ่ะ ไอ้ผี <laughs> ด่ากูจังเลย
พี่ใจเย็น
นี่กูไม่ได้หัวร้อนเพราะอะไรนะกูหัวร้อนเพราะ support เขามาเล่นกับกูเพื่อที่ว่าจะขึ้น rank แต่มึงมาดักไอ้สัตว์ลบมาติดพืบเลยอีเด็กเหี้ยมึงมานี่กูถ้ากูเจอมึงนะอยู่กูจะจับหำมึงแล้วก็เอายางดีดหำมึงอีเด็กเหี้ย <laughs> ชิบหาย